Jackpot! 2024 แจ็คพอตลุ้นรอดรวย เป็นเรื่องราวในอนาคตอันใกล้ที่มีการผลิต Grand Lottery ขึ้นในพื้นที่แคลิฟอร์เนียด้วยเงื่อนไขสุดระห่ำ นั่นคือใครที่ฆ่าผู้ชนะรางวัลได้ก่อนพระอาทิตย์ตกดินจะได้รับแจ็คพอตมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์อย่างถูกกฎหมายเมื่อ เคธี่ คิม ย้ายมาอยู่ที่ลอสแองเจลิส เธอบังเอิญพบว่าตัวเองมีตั๋วถูกรางวัล และการเอาชีวิตรอดจากฝูงนักล่ารางวัลแจ็คพอตดูแทบเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงต้องจับมือกับเจ้าหน้าที่คุ้มครองลอตเตอรี่มือสมัครเล่นอย่าง โนเอล แคสซิดี้ ด้วยความไม่เต็มใจ ซึ่งโนเอลพร้อมจะทำทุกอย่างที่ทำได้ให้เธอรอดชีวิตจนถึงเวลาพระอาทิตย์ตกดินเพื่อแลกกับรางวัลส่วนหนึ่งของเธอแต่ทว่าโนเอล ก็ต้องเผชิญหน้ากับหลุยส์ ลูอิส คู่ปรับจอมเจ้าเล่ห์ที่พยายามมาชิงส่วนแบ่งรางวัลจากเคที่ทุกวิถีทางทั้งคู่จะรอดไปได้ไหมต้องมาลุ้นกัน รบกวนกดไลค์กดติดตามเพจของเรา และดูหนังได้ฟรีที่ Telegram MOVIETOFREETH